ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดๆ ที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติ ขอพลังแห่งบุญเหล่านั้น และพรนั้นจงพลันสำเร็จแด่ข้าพเจ้า ในชาตินี้ ชาติปัจจุบัน ขอให้บริบูรณ์พร้อมไปด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ นามสมบัติ มนุษย์สมบัติ กัลยาณมิตรสมบัติ แก้วแหวนเงินทอง ที่อยู่อาศัยสมบัติ โดยไม่ต้องรอชาติหน้า และชาติใดๆ ขอจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ตั้งแต่ตอนนี้ วันนี้ วินาทีนี้ ขอจงสมความปรารถนาทุกๆ ประการด้วยเทอญ สาธุ
หาเงินมันเหนื่อยนะ แต่ไม่มีเงินมันเหนื่อยกว่า สู้ๆ นะ ฉันรู้ว่าเธอเก่ง